ถ้าเราพูดถึงหุ้น เอ ไอ ที่โตแรงๆ เนี่ย หลายคนก็คงนึกถึงแต่ชื่อบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ใช่ไหมครับ แต่เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้คือการพลิกโฉมแบบชนิดที่ว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ของบริษัทที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนด้วยซ้ำ CELESTICA ครับ จากแค่ผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์กลายมาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งวงการ เอ ไอ ที่สร้างผลตอบแทนได้แบบน่าทึ่งจริง ๆ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขนี้เลยครับ สี่พันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห นี่คือผลตอบแทนของหุ้น CELESTICA ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ เป็นตัวเลขที่เห็นแล้วต้องขยี้ตากันเลย แล้วก็ทิ้งห่างหุ้นเทคดังๆ หลายตัวแบบไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียว พอมาเทียบกันแบบนี้ภาพมันยิ่งชัดขึ้นไปอีกครับ คือผลตอบแทนกว่า สี่พันเปอร์เซ็นต์ของ CELESTICA เนี่ย มันทิ้งห่างค่าเฉลี่ยของคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกัน ที่ทำได้ประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ไปไกลลิบเลย ส่วนดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น คือมันเป็นการเติบโตที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ คำถามใหญ่เลยก็คือ แล้วบริษัทที่แทบไม่มีใครรู้จักเนี่ยเขาก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งวงการ เอ ไอ ไปได้ยังไงกัน นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาไขคำตอบกันในวันนี้ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ภาคแรกหล่อหลอมจากวิกฤต คือต้องบอกก่อนเลยว่าความสำเร็จนี้ไม่ได้มาแบบฟลุกๆนะครับ แต่มันถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากวิกฤตในอดีตล้วนๆเลย ย้อนกลับไปดูประวัติของ CELESTICA เนี่ย จะเห็นเลยว่าเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมาก เริ่มจากการเป็นบริษัทลูกของ ไอ บี เอ็ม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แล้วก็เข้าตลาดหุ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่แล้วก็เจอบททดสอบครั้งใหญ่เลยครับ ตอนวิกฤตฟองสบู่ ดอทคอม แตกในปี สองพันหนึ่ง ตอนนั้นต้องปลดพนักงานไปเยอะมากเลย จนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ ก็คือปี สองพันห้า ที่บริษัทตัดสินใจ ปฏิวัติกลยุทธ์ครั้งใหญ่ ไอ้ช่วงเวลาที่ลำบากสุดๆนี่นะครับที่มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ แห่งการเอาตัวรอดขึ้นมาในองค์กร มันเป็นบทเรียนราคาแพงที่ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ แล้วก็กลายเป็นรากฐานความแข็งแกร่งของบริษัทมาจนถึงทุกวันนี้ มาถึงภาคที่ สอง กันบ้างครับ เส้นทางสู่ความน่าเชื่อถือ ช่วงนี้อาจจะดูไม่หวือหวานะครับ แต่บอกเลยว่าสำคัญมากๆ ในการวางรากฐานเพื่อความสำเร็จในอนาคตเลยนะครับ คือ CELESTICA เนี่ยเขาใช้เวลากว่า สิบห้า ปีเลยนะ ในการสร้างสิ่งที่เรียกว่าคูเมืองทางเทคนิค หรือ Technical Moat ขึ้นมา มันไม่ใช่แค่การผลิตสินค้าธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือความเชี่ยวชาญที่ลึกซึ้งมาก ๆ ที่คู่แข่งลอกเลียนแบบได้ยากสุด ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิศวกรรม การควบคุมคุณภาพ หรือการจัดการ supply chain ที่ซับซ้อนมาก ๆ แล้วเขาทำได้ยังไงล่ะคำตอบคือเขาเปลี่ยนทิศทางบริษัทเลยครับ หันไปจับตลาดที่โหดหินมาก ๆ แต่กำไรดี อย่างเช่น อุตสาหกรรมการบินและอวกาศ เทคโนโลยีการแพทย์ แล้วก็อุปกรณ์อุตสาหกรรมต่าง ๆ คือตลาดพวกนี้เนี่ยเขาต้องการคุณภาพที่ต้องเป๊ะแบบไร้ที่ติ และความน่าเชื่อถือระดับสูงสุด ซึ่งมันก็บีบให้บริษัทต้องยกระดับความสามารถของตัวเองขึ้นไปอีกขั้นนั่นเองครับ ต่อไปครับภาคที่ สาม เครื่องจักร สอง สูบ ตรงนี้แหละครับ คือความฉลาดในการวางโครงสร้างธุรกิจของเขา ซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องจักรสองสูบเลย ที่สร้างสมดุลระหว่างความมั่นคงกับการเติบโตได้อย่างลงตัว ลองนึกภาพตามนะครับ เขามีธุรกิจ สอง ส่วนหลักๆ ส่วนแรกเนี่ยคือ ซี ซี เอส อันนี้เปรียบเหมือนจรวดเลยที่พุ่งทะยานไปกับตลาด เอ ไอ และพวกบริษัทคลาวด์ยักษ์ใหญ่ที่มีศักยภาพเติบโตมหาศาล ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งคือ เอ ที เอส อันนี้เป็นเหมือนสมอเรือครับ คอยสร้างความมั่นคง สร้างกระแสเงินสดที่สม่ำเสมอจากตลาดที่ต้องการความน่าเชื่อถือสูงๆ เอโครงสร้างแบบนี้นะครับที่เขาเรียกว่ากลยุทธ์บาร์เบลหรือ Barbell Strategy มันเป็นโมเดลที่ฉลาดมาก คือเอาฝั่งที่โตเร็ว ความเสี่ยงสูงมา balance กับฝั่งที่มั่นคง ความเสี่ยงต่ำกว่าทำให้โดยรวมแล้วบริษัทแข็งแกร่งและยืดหยุ่นมาก กระแสเงินสดที่ได้จากฝั่งสมอเรือ หรือ เอ ที เอส เนี่ยก็สามารถเอาไปลงทุนต่อในฝั่งจรวดหรือ ซี ซี เอส ที่กำลังโตแรงๆได้ และที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือ ชื่อเสียงเรื่องคุณภาพที่แบบต้องเป๊ะสุดๆ ของฝั่ง เอ ที เอส เนี่ย มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า Halo Effect หรือรัศมีแห่งความเชื่อมั่นขึ้นมาครับทำให้พวก Big Tech ที่เป็นลูกค้าของฝั่ง ซี ซี เอส มั่นใจสุดๆว่า CELESTICA สามารถส่งมอบฮาร์ดแวร์ที่สำคัญมากๆสำหรับภารกิจ เอ ไอ ของพวกเขาได้อย่างแน่นอน เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงสูตรลับกันดีกว่าว่า อะไรที่ทำให้ CELESTICA แตกต่างจากคนอื่นจริง ๆ คือมันเป็นการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่เลยครับ จากเดิมที่เป็นแค่ made by คือรับจ้างผลิตตามแบบใครๆก็ทำได้กำไรก็น้อยแถมโดนเปลี่ยนตัวง่ายอีกต่างหาก เปลี่ยนมาเป็น made with ครับ คือเข้าไปเป็น partner เลย ช่วยลูกค้าร่วมออกแบบโซลูชันตรงนี้แหละที่มูลค่ามันสูงขึ้นมาก และมันทำให้บริษัทเข้าไปอยู่ในใจกลางธุรกิจของลูกค้าเลย หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือบริการที่เรียกว่า เอช พี เอส หรือ Hardware Platform Solutions ครับ พูดง่ายๆก็คือบริการออกแบบทางวิศวกรรมขั้นเทพที่ช่วยให้ลูกค้ารายใหญ่ๆเนี่ยประหยัดทั้งเงินทั้งเวลาในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ช่วยให้เขาออกของใหม่สู่ตลาดได้เร็วกว่าคู่แข่ง ซึ่งในวงการนี้เวลาคือทุกสิ่งทุกอย่างครับ แล้วถ้าเราดูข้อมูลจะเห็นเลยว่า เอช พี เอส นี่แหละคือเครื่องยนต์ตัวจริงที่ขับเคลื่อนการเติบโตของฝั่ง ซี ซี เอส รายได้โตพรวดเดียว เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน มันคือข้อพิสูจน์เลยครับว่ากลยุทธ์นี้มาถูกทางแล้วจริง ๆ มาถึงตรงนี้เราเห็นการเดินทาง และการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งของ CELESTICA กันมาหมดแล้ว แล้วสถานะของเขาในตอนนี้ล่ะ เป็นผู้เล่นตัวจริงในเกม เอ ไอ หรือเป็นแค่กระแสที่คนกำลังเห่อกัน พอดูตัวเลขนี้เทียบกัน โอ้โห มันคนละเรื่องเลยครับ CELESTICA โตไปกว่า สี่พันเปอร์เซ็นต์ในขณะที่คู่แข่งที่เคยอยู่ในระดับเดียวกันอย่าง Flex หรือ Jabil เนี่ยอยู่แถวๆ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง คือมันทิ้งกันไกลมากจริง ๆ ข้อมูลนี้มันบอกเราอย่างชัดเจนเลยครับว่า เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า decoupling หรือการแยกตัวออกจากกลุ่ม พูดภาษาชาวบ้านก็คือ ตลาดเลิกมอง Celestina เป็นบริษัทรับจ้างผลิตธรรมดาธรรมดาไปแล้วครับ และนี่ก็คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดครับ ตลาดได้ทำการประเมินมูลค่าใหม่หรือ re-rate ให้กับบริษัทนี้จากมุมมองเก่าๆ ที่มองว่าเป็นแค่บริษัท อี เอ็ม เอส กำไรน้อย ตอนนี้ตลาดมองเขาเป็นหุ้นส่วนโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ที่โตเร็ว และเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ของยุค เอ ไอ ไปเรียบร้อยแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าการลงทุนที่ดูเหมือนจะชัวร์ที่สุดในยุคตื่นทอง เอ ไอ เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ได้อยู่ที่บริษัทชิปล่ะคำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดของ CELESTICA ในส่วนแรกเรามาทำความรู้จัก CELESTICA กันก่อนเลยครับ บริษัทนี้อาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่จริง ๆ แล้วพวกเขาคือผู้อยู่เบื้องหลังคนสำคัญเลยนะ ที่สร้างโครงสร้างพื้นฐานให้กับการปฏิวัติ เอ ไอ ลองนึกถึงพวกตู้ rack server สำหรับ เอ ไอ หรือสวิตช์เครือข่ายความเร็วสูงที่บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ต้องใช้ นั่นแหละครับ คือของที่พวกเขาสร้าง แต่เรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ ของ CELESTICA เนี่ยนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจทั้งหมดของเขาเลย แต่มันโฟกัสไปที่ส่วนเดียวจริง ๆ ก็คือกลุ่มธุรกิจ ซี ซี เอส ที่อยู่ฝั่งซ้ายนี่แหละครับ ซึ่งเป็นส่วนที่โตระเบิดเพราะ เอ ไอ โดยตรงเลย ส่วนทางขวาเนี่ยเป็นธุรกิจดั้งเดิมที่โตช้ากว่า แล้วก็กำไรน้อยกว่ามาก แล้วนี่แหละครับคือพลังของ เอ ไอ ที่เห็นกันจะๆเลย รายได้จากธุรกิจที่เกี่ยวกับ เอ ไอ โดยตรงของเขาเนี่ยพุ่งขึ้นมาถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แค่ในไตรมาสเดียวถ้าเทียบกับปีก่อนหน้านะครับ ตัวเลขระดับนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มันเป็นสัญญาณว่ามีอะไรบางอย่างที่พิเศษมากๆกำลังเกิดขึ้น และนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทางการเงินที่น่าทึ่งเท่านั้นเอง เอาละครับ ต่อไปเรามาเจาะลึกตัวเลขเบื้องหลังการเติบโตแบบก้าวกระโดดนี้กันดีกว่า ว่าอะไรที่ทำให้ผลประกอบการของ CELESTICA มันน่าประทับใจจน Wall Street ต้องหันมามอง ดูการคาดการณ์รายได้นี่สิครับ มันไม่ใช่แค่โตนะ แต่มันโตแบบเร่งเครื่องเลย จาก เก้าจุดหก พันล้านในปี สองพันยี่สิบสี่ คาดว่าจะพุ่งไปถึง สิบสองจุดสอง พันล้านในปี สองพันยี่สิบห้า และเป้าหมายปี สองพันยี่สิบหก คือ สิบหก พันล้านดอลลาร์ โอ้โห นี่คือการส่งสัญญาณความเชื่อมั่นแบบเต็มๆจากผู้บริหารเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องที่พีคจริงๆ เนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่รายได้ครับ แต่มันคือเรื่องของกำไร แม้ว่าตัวเลขรายได้จะดูน่าทึ่งแล้วนะ แต่มันมีกลไกทางการเงินอีกอย่างที่ทรงพลังยิ่งกว่า ซ่อนอยู่เบื้องหลังครับ และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ นั่นก็คือจุดเปลี่ยนด้านการทำกำไร หรือที่เขาเรียกกันว่า inflection point เรามาดูกันว่าเขาสามารถสร้างกำไรมหาศาลขึ้นมาได้ยังไง ลองดูตัวเลขของปี สองพันยี่สิบสี่ นี่สิครับ รายได้โต ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่กำไรกลับพุ่งไปถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เห็นความต่างแบบมหาศาลตรงนี้ไหมครับ คำถามก็คือ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงที่กำไรมันโตแซงรายได้ไปไกลขนาดนี้ คำตอบก็คือสิ่งที่เรียกว่า operating leverage ครับ พูดง่ายๆก็คือ CELESTICA เนี่ยเขาลงทุนสร้างโรงงานจ้างวิศวกรไปแล้ว ซึ่งมันเป็นต้นทุนคงที่ ทีนี้พอออเดอร์สินค้า เอ ไอ แพงๆ เข้ามาแบบถล่มทลาย รายได้มันก็พุ่งพรวด แต่ต้นทุนหลักๆ มันไม่ได้เพิ่มตามไปมากนักทำให้ทุกบาททุกสตางค์ของยอดขายที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นกำไรเกือบทั้งหมดเลย เนี่ยแหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตัวเลขนี้แหละครับ อัตรากำไรจากการดำเนินงานทำสถิติสูงสุดใหม่ไปเลยที่ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์นี่คือบทสรุปที่แข็งแกร่งมาก ๆสำหรับฝั่งที่มองว่านี่คือการลงทุนที่ยอดเยี่ยม แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ ทีนี้ในขณะที่ตัวเลขทางการเงินมันดูสวยหรูไร้ที่ติ ก็ถึงเวลาที่เราต้องพลิกเหรียญไปดูอีกด้านกันบ้าง นั่นก็คือความเสี่ยงด้านคุณภาพ เรามาดูกันว่ารากฐานของบริษัทที่เห็นเนี่ยมันแข็งแกร่งอย่างที่คิดจริงหรือเปล่า ถ้าเราดูเผินๆจากความคิดเห็นของพนักงานเนี่ย จะเห็นว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นไปในทางที่ดีเลยนะ ก็ดูเหมือนว่าวัฒนธรรมองค์กรน่าจะดีใช่ไหมครับ แต่พอเราขุดลึกลงไปเท่านั้นแหละ กลับไปเจอเรื่องที่มันขัดกันเองอย่างสุดขั้วเลย แล้วไอ้ความขัดแย้งที่ริชาร์ดสันที่ว่าเนี่ยมันคือเรื่องอะไรกันแน่ คำถามนี้จะพาเราไปเจาะลึกความเสี่ยงที่เป็นรูปธรรมมากๆ ซึ่งมันสวนทางกับภาพรวมดีๆที่เราเพิ่งเห็นไปเมื่อกี้เลยครับ และนี่เป็นคำพูดที่น่ากังวลมากๆ มาจากพนักงานที่โรงงานในริชาร์ดสันที่บอกว่ามาตรฐานการควบคุมคุณภาพมันต่ำแบบไม่น่าเชื่อ โอ้โหคำพูดแค่นี้ประโยคเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนความเสี่ยงที่ดูไกลตัวให้กลายเป็นเรื่องที่จับต้องได้ขึ้นมาทันทีเลยครับ ดังนั้นเดิมพันตรงนี้มันสูงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อกล่าวหาเรื่องการจัดการที่ไม่มีประสิทธิภาพ ความกังวลว่าจะเสียลูกค้ายักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft หรือ Google ไป และที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือ ถ้าตู้ Rack เอ ไอ แค่ตู้เดียวเกิดมีปัญหาด้านคุณภาพขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะสร้างความเสียหายร้ายแรงได้เลย นี่อาจจะเป็นสัญญาณนะครับว่า การโตที่เร็วเกินไปกำลังสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อระบบควบคุมคุณภาพของบริษัท นอกจากเรื่องคุณภาพแล้ว มันยังมีความเสี่ยงอะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่ ในส่วนนี้เราจะมาประเมินความท้าทายอื่น ๆ ที่ CELESTICA ต้องเจอครับ และนี่คือความเสี่ยงอันดับต้น ๆ เลยครับ คือการพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่มากเกินไป ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ลูกค้าแค่ สอง เจ้าเท่านั้น กินส่วนแบ่งรายได้ไปรวมกันเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว คิดดูสิครับว่าถ้าเจ้าใดเจ้าหนึ่งหายไป จะเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจ นอกจากนั้นก็ยังมีความเสี่ยงอื่น ๆ ที่ต้องคิดถึงด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงด้านมูลค่าหุ้นที่สูงมาก หรือที่เรียกว่า price for perfection คือราคาเหมือนกับว่าอนาคตจะต้องดีเลิศ perfect ไปหมดแล้ว ความเสี่ยงจากวัฏจักรของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่อาจจะชะลอตัวลง แล้วก็ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจจะกระทบกับ supply chain ได้ และนี่คือตัวเลขที่ตอกย้ำความเสี่ยงเรื่องราคาสูงเลยครับ อัตราส่วน P per E หรือราคาต่อกำไรล่วงหน้าของ CELESTICA เนี่ยสูงกว่า สี่สิบ เท่า ตัวเลขระดับนี้มันบอกเราว่าตลาดได้ใส่ความคาดหวังแบบเต็ม max เข้าไปในราคาหุ้นเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปนิดเดียว การปรับฐานของราคาอาจจะรุนแรงมากครับ แต่ที่มันย้อนแย้งมากๆก็คือ ถึงแม้ความเสี่ยงจะชัดเจนขนาดนี้ แต่นักวิเคราะห์ใน Wall Street กลับมองบวกสุดๆ ส่วนใหญ่แนะนำให้ซื้อกันหมดเลย นี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่ที่ทำให้นักลงทุนต้องคิดหนักเลย ระหว่างความเสี่ยงที่เห็นกับตา กับความเชื่อมั่นของตลาด เอาละครับมาถึงบทสรุปกันแล้ว เราจะมาชั่งน้ำหนักทุกอย่างเข้าด้วยกัน เพื่อหาคำตอบของคำถามที่ว่า Celestia เนี่ยถูกตั้งราคาไว้สำหรับอนาคตที่สมบูรณ์แบบเกินไปหรือเปล่า มันเหมือนกับทางสองแพร่งเลยนะครับ ด้านหนึ่งเรามีstory การเติบโตที่ทรงพลังมาก ๆ ขับเคลื่อนด้วยmegatrend ของ เอ ไอ พร้อมกับโมเดลการเงินที่น่าทึ่งซึ่งกำไรกำลังโตแบบระเบิด แต่อีกด้านหนึ่งมันก็ถูกถ่วงด้วยความเสี่ยงด้านการปฏิบัติงานที่จับต้องได้ จริง ๆ และมูลค่าหุ้นที่สูงมาก คำถามสำคัญที่เราต้องขบคิดก็คือ เรื่องราวการเติบโตของ CELESTICA นั้นทรงพลังมากก็จริง แต่ราคาที่ตลาดตั้งไว้ในวันนี้ มันกำลังคาดหวังอนาคตที่ต้องสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ เกินไปหรือเปล่าครับ CELESTICA ชื่อนี้อาจจะไม่คุ้นหูหลายคนนะครับ แต่ถ้าบอกว่าหุ้นของบริษัทนี้พุ่งขึ้นแบบมหาศาลแล้วครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า อะไรคือเบื้องหลังการทะยานของราคาหุ้นที่น่าทึ่งขนาดนี้กัน คือเรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่แบบต้องขยี้ตากันเลยทีเดียว ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ หุ้นของ CELESTICA เนี่ยพุ่งขึ้นไปถึงเกือบเกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ฟังไม่ผิดครับ สี่ร้อย คือตัวเลขนี้แหละครับที่ทำให้ทุกคนต้องหันกลับมามองแล้วก็สงสัยว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น และคำถามใหญ่ที่ตามมาก็คือไอ้การพุ่งขึ้นแบบถล่มทลายขนาดนี้เนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือเปล่า มันมาจากพื้นฐานของบริษัทจริง ๆ หรือว่ามันเป็นแค่ฟองสบู่ที่เกิดจากการเก็งกำไรกันแน่ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะรอยหาคำตอบไปพร้อมกันครับ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น เราคงต้องย้อนเวลากลับไปดูกันสักหน่อย เพราะว่าการพุ่งขึ้นของ CELESTICA เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับนะครับ แต่มันเป็นผลมาจากการวางกลยุทธ์ครั้งใหญ่ การพลิกโฉมบริษัทที่ผูกตัวเองเข้ากับกระแส เอ ไอ นั่นเองครับ ลองดูประวัติของเขาคร่าวๆนะครับ คือ CELESTICA เนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นบริษัทลูกของ ไอ บี เอ็ม นะครับ แล้วก็ในยุคแรก ๆ ก็เป็นแค่ผู้ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่เราเรียกกันว่า อี เอ็ม เอส ทั่ว ๆ ไปเลย ซึ่งธุรกิจแบบเนี้ยโหการแข่งขันสูงมาก แล้วก็กำไรน้อย แต่ว่านะครับในช่วงไม่กี่ปีหลังมานี้แหละครับ ที่พวกเขาเปลี่ยนไปแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ภาพมันชัดมากเลยนะครับ คือจะเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็คือโรงงานรับจ้างผลิตดีๆ นี่เอง ที่สู้กันด้วยเรื่องจำนวนกับราคา แต่ภาพตอนนี้ล่ะครับ โอ้โห คนละเรื่องเลย CELESTICA กลายเป็น partner คนสำคัญที่ทำฮาร์ดแวร์ เอ ไอ สุดซับซ้อนให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลก คือทำงานด้วยกันแบบลึกซึ้งเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย ทีนี้พอมาดู CELESTICA ในปัจจุบันเนี่ย มันมีเรื่องที่น่าสนใจมากเลยครับ คือมันเหมือนกับว่าบริษัทนี้มี สอง ร่างในคนเดียวกัน หรือจะเรียกว่าเป็นบริษัทสอง speed ก็ได้นะครับ คือเขามี สอง ธุรกิจที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไร ถ้าดูจากสัดส่วนรายได้นะครับ จะเห็นเลยว่ารายได้ส่วนใหญ่แบบท่วมท้นเลยนะ กว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาจากฝั่งที่เรียกว่า Connectivity and Cloud Solution หรือ ซี ซี เอส พูดง่ายๆคือฝั่งนี้แหละครับที่เป็นเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนบริษัทอยู่ตอนนี้ ไอ้เจ้ากลุ่ม ซี ซี เอส นี่แหละครับ คือพระเอกของงานเลย เป็นหัวใจของการเติบโตแบบระเบิดเถิดเทิง คือลูกค้าของเขาเป็นใครรู้ไหมครับ คือพวก Hyperscaler หรือบริษัทคลาวด์ยักษ์ใหญ่ที่เราคุ้นชื่อกันดี ซึ่งตอนนี้กำลังทุ่มเงินมหาศาลสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ เอ ไอ ผลก็คือรายได้ของฝั่งนี้พุ่งไปเลย สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน โดยเฉพาะพวกอุปกรณ์เน็ตเวิร์กความเร็วสูงเนี่ย โอ้โห ความต้องการล้นหลามจริง ๆ แต่มันมีอีกด้านหนึ่งครับ คือธุรกิจดั้งเดิมของเขาที่เรียกว่า Advanced Technology Solutions หรือ เอ ที เอส ฝั่งนี้เนี่ยรายได้กลับลดลง สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน จุดที่มันพีคคือถึงรายได้จะลด แต่กำไรกลับเพิ่มขึ้น อ้าว เป็นไปได้ยังไง คำตอบก็คือนี่คือความตั้งใจของบริษัทเลยครับ เขาเลือกที่จะทิ้งโปรเจกต์ที่กำไรน้อยๆ ออกไป แล้วเอาเวลาเอาทรัพยากรไปโฟกัสกับงานที่ทำเงินได้ดีกว่า ซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการบริหารที่ฉลาดมากๆ เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่า หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ที่ไหน ธุรกิจของ CELESTICA ตอนนี้มันผูกติดอยู่กับการปฏิวัติ เอ ไอ แบบเต็มๆเลย แล้วถ้ายังไม่ชัดพอ ลองดูตัวเลขนี้ครับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นี่คือการเติบโตของรายได้ที่มาจากลูกค้ากลุ่ม Hyperscale แค่กลุ่มเดียวนะครับ โตขึ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้า โอ้โห มันคือการตอกย้ำเลยว่าบริษัทนี้กำลังโต้คลื่น เอ ไอ ลูกใหญ่อยู่จริง มันมีคำเปรียบเทียบอันนึงที่ผมว่าเห็นภาพสุดๆเลยนะ เขาบอกว่า CELESTICA เนี่ยกำลังขายพลั่วในยุคตื่นทอง เอ ไอ ลองนึกภาพตามนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังแห่กันไปขุดทอง ซึ่งก็คือการพัฒนา เอ ไอ ใช่ไหมครับ แต่ CELESTICA ไม่ได้ไปขุดทองกับเขา เขาคือคนที่สร้างและขายพลั่ว ซึ่งก็คือพวกฮาร์ดแวร์โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ที่จำเป็นมากๆ ในการจะไปขุดทองนั่นเองครับ โอเค พอเข้าใจเรื่องราวการเติบโตที่มันดูดีมากๆแล้วเนี่ย ก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดที่นักลงทุนทุกคนต้องถาม แล้วราคาตอนนี้ล่ะ มันแพงไปหรือยัง คือถ้าเราเอาไปเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับ โอ้โห ความแตกต่างมันชัดมากเลย ค่า พี อี ของ CELESTICA เนี่ยปาเข้าไปประมาณ ห้าสิบหก เท่า ในขณะที่เจ้าอื่นๆ อย่าง Jabil Flex Sanmina เนี่ยอยู่แถวๆ ยี่สิบสามสิบ กว่าๆเอง คือสูงกว่ากันเกือบเท่าตัวเลยนะครับ นี่มันบอกเราชัดๆเลยว่า ตลาดไม่ได้มองว่า CELESTICA เป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แล้วถ้ายังช็อกไม่พอ ลองเทียบกับตัวเขาเองในอดีตดูครับ ค่า พี อี เฉลี่ย ห้า ปีย้อนหลังของ CELESTICA เนี่ยอยู่ที่แค่ประมาณ สิบหก เท่าเองนะครับ สิบหก แล้วตอนนี้พุ่งไป ห้าสิบหก มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า ความคาดหวังที่ตลาดมีต่อบริษัทนี้มันสูงขึ้นแบบ โอ้โห คนละระดับกับเมื่อก่อนเลย เรื่องนี้เลยกลายเป็นว่ามันมีสองเสียงที่เถียงกันอยู่ครับ ฝั่งที่มองบวกหรือ bull case เนี่ยเขาก็จะบอกว่า เฮ้ย ความต้องการ เอ ไอ มันของจริง มันยั่งยืน บริษัทกำลังโตกำไรกำลังขยายตัว ราคานี้ก็สมเหตุสมผลแล้ว แต่ฝั่งที่มองลบหรือ bear case ก็จะสวนกลับมาว่า ราคาแบบนี้มันสูงเกินไปแล้วนะ เสี่ยงเกินไปหรือเปล่าที่ต้องพึ่งลูกค้ารายใหญ่ไม่กี่เจ้า แล้วราคานี้มันเหมือนกับว่า บริษัทห้ามทำไรพลาดเลยแม้แต่นิดเดียวนะ ทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ มันเลยนำมาสู่บทสรุปที่เรียกว่า เป็นภาวะที่ตัดสินใจลำบากจริง ๆสำหรับคนที่จะลงทุน มีประโยคหนึ่งที่ผมว่ามันสรุปสถานการณ์ของ CELESTICA ได้ดีที่สุดเลยครับ เขาบอกว่านี่คือการลงทุนที่ถูกตั้งราคาไว้สำหรับการดำเนินงานที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ เรื่องราวการเติบโตน่ะมันสุดยอด แต่มูลค่าของมันไม่เหลือที่ว่างให้เกิดความผิดพลาดได้เลย ซึ่งนี่แหละครับคือความท้าทายสุดๆ ที่บริษัทกำลังเจออยู่ตอนนี้ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อครับว่า ในยุคตื่นทองของ เอ ไอ แบบนี้ สุดท้ายแล้วอะไรคือราคาที่เหมาะสมที่เราควรจะจ่ายให้กับคนขายพลั่ว นี่คือคำถามสำคัญเลยครับ ที่ไม่ใช่แค่เรา แต่ทั้งตลาดกำลังพยายามหาคำตอบกันอยู่